อะไร
ไม่ทำอะไร
พี่ติดสอบช่วงนี้พี่ก็ยังสอบไม่เสร็จเลย
หนูก็ยังสอบไม่เสร็จเลยแค่สองวันพี่อะ
โอ้พี่สอบไปแล้วแต่ว่ารอสอบ final อีก แล้วเรามาทำอะไร
หนูว่าข้อสอบง่ายมาก
รอ
อ่า
มันมันง่ายยังไง
ก็ง่ายทุกวิชา
โอ้เก่งอะ คะแนนเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
คะแนนเป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้ผลยังไม่ออก
อ๋อ
อยากให้ได้เกรดสี่บ้าง ได้แค่เกรดสาม
อ๋อ
ใช่ไหม
เฮ้ยสามก็เยอะแล้วนะ
อืม โอ้โหกินมา
เป็นไง
ทำไมอ่ะ
ถ้าหมายถึงอะไร
พี่ได้เกรดเท่าไหร่
อ๋อ
พี่จี
พี่ก็เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกจำไม่ได้แล้วพี่ลืมเกรดแล้ว
โหได้เกรดสามตั้งแต่ปหนึ่งถึง
อ๋ออันนี้มาใครเนี่ย
ปสี่ก็น่าจะได้เกรดสาม
อันนี้มาใครอันนี้มาใคร
ฮะใครจะไปรู้ล่ะ
มา แล้วไม้เราอยู่ไหน
อยู่นั่น
อ๋อ
มีสองไม้
ไหนไหนขอจับไว้นะ
โอ้ไม้
อันนี้เหรอ
อีกไม้หนึ่ง
อะไรวะ GeForce GeForce สามพันหนึ่ง Super Elite
อันนี้ไม้ที่ไม่ค่อยใช้
เหรอ
ไม้นั่นน่ะใช้ประจำสุดแล้ว
เอา ที่เสื้อดำไปเอาไปใช้นะ
ตอนเรียนครั้งแรกก็ใช้ไม้นี้
อ๋ออ๋ออ๋อ ไหน
อ่าอ่าอ่า
นี่เข้าเข้าเข้าเฟรมเข้าเฟรม <laughs> อยากออกกล้องเหรอฮะ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกพี่มาถ่ายพี่มาถ่ายบล็อกพี่มาถ่ายบล็อก
เออ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
ถ่ายรูปเลย แล้วทำไมพี่ไม่ไปกลับบ้านน่ะ
เดี๋ยวพี่กลับแล้วพี่พี่รอเพื่อนอยู่
ไหนเพื่อนอ่ะ
นู่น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 
เต็มตามตาอยู่สะพาน